คำสั่ง fillet ครับ เป็นคำสั่งลบมุมครับ ดูจากรูปก็ จะเห็นนะครับว่าเป็นการลบมุม สมมุติว่าผมต้องการให้มุมของสี่เหลี่ยมนี้ โค้งลง ผมใช้คำสั่ง fillet ในการลบได้ คำสั่ง fillet จะต้องกำหนด radius นะครับ คือองศาของมุมที่เราจะลบ ยิ่งเราใส่มากองศาของมุมที่ลบก็จะเยอะ ความมนก็จะเยอะ ผมจะลองตั้งไว้ที่ 0.5 นะครับ แล้วผมจะลอง ลบมุมนี้ คลิกมุมด้านหนึ่ง แล้วก็มาคลิกอีกมุมด้านหนึ่ง สังเกตว่าเห็นผลนิดเดียว อาจจะเป็นเพราะว่า เรเดียนน้อยไป ผมอันดูไปก่อน เมื่อกี้จะสังเกตว่ามีคำสั่งอะไรบางอย่างกระเด้งขึ้นมา เพราะผมไปเผลอมากดเมาส์ปุ่มกลางนะครับ กดเมาส์ปุ่มกลางจะมีคำสั่ง ลัดขึ้นมา ซึ่งจะเป็นลักษณะเดียวกับ อันนี้นะครับ จะเป็น Hide Show อันนี้ ล็อกก็จะเป็นอันนี้ ส่วนนี้การเปลี่ยน Shade View กับ Wireframe นะครับ เดี๋ยวผมเรียกคำสั่ง Fillet ใหม่ครั้งหนึ่ง ผมกำหนด Radius เข้าไปใหม่ ผมใส่เยอะหน่อยสัก 10 ผมลอง เลือกมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายหมดเลยครับ คราวนี้เห็นสังเกตว่ามนขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะใส่เรเดียนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ผม เลือกคำสั่งใส่เรเดียนสัก 20 ผมมาคลิกด้านนี้ คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ กับด้านนี้ สังเกตว่ายิ่งตัวเลขเรเดียนยิ่งมากยิ่งมนมาก แต่สังเกตว่าเส้นจะหลุดออกจากกันเป็นท่อนๆเลยครับ เพราะว่า เราไม่ได้สั่งให้ join เป็น no นะครับ เอ้ยเป็น yes นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของเรา เดี๋ยวผมขอ undo ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดผม เลือก join ตรงนี้ให้เป็น yes เส้นก็จะติดกันหลังจากที่เรา fillet ไปแล้ว สังเกตว่า ติดกันอยู่ คลิกขวาเรียกคำสั่ง fillet ซ้ำ มุมนี้ คลิกซ้ายมุมนี้ คลิกขวาเรียก fillet ซ้ำ มุมนี้ คลิกซ้าย fillet ซ้ำ คลิกซ้าย คลิกซ้าย เห็นไหมครับว่าจะเป็นรูปรีๆไปเลย ดาวก็เหมือนกัน เอ้ย ดาวก็เหมือนกันครับ ผมจะลองลบดาวดู คลิกขวาเรียกคำสั่ง fillet นี้นะครับ คลิกแฉกด้านนี้ คลิกแฉกด้านนี้ ปรากฏว่ากลับมามนที่ด้านนี้ อาจจะเป็นเพราะ radius เราเยอะไป ผมขอ undo ไป ผมกำหนด radius ให้น้อยลง เหลือสัก 5 พอครับ คลิกซ้ายแฉกนี้ คลิกซ้ายแฉกนี้ ถ้าเกิด radius มากไปบางทีอาจจะมนจนเกินขนาดของมุองศาเส้นนะครับ โอเคครับ undo undo ไปเรื่อยๆ fillet เสร็จแล้วก็มาส่วนของ chamfer ครับ ผมคลิกลากมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้ใช้บ่อย chamfer นี่จะเป็นการตัดมุมอะครับ แต่ว่าจะไม่มนนะครับ ตัดแล้วก็จะเป็นมุมคมๆ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน ผมจะลองใช้คำสั่ง chamfer กับสี่เหลี่ยมอันนี้ นี่นะครับ เลือกคลิกซ้ายเลือก chamfer chamfer จะมีการต้องระบุค่าของที่เราจะตัดนะครับ ตรง distance นี่นะครับ อย่างของเดิมกำหนดเป็น 1 กับ 1 นี่คือระยะจากมุมนี้มาถึงจุดที่จะตัดบริเวณนี้จะคือ 1 มิลลิเมตร กับมุมนี้มาถึงมุมนี้คือ 1 มิลลิเมตร เราก็จะมีการคล้ายๆขีดเส้นนี้อย่างนี้ไป จากจุดนี้มาจุดนี้จะเป็น 1 จุดนี้จะเป็นจุดนี้เป็น 1 มิลลิเมตร ผมขอลบเส้นไปก่อนนะ ผมเรียกคำสั่ง chamfer ระบุให้มากกว่านี้หน่อย first chamfer distance มุมแรกผมให้เป็น 2 เอ้ย 5 เลยดีกว่า จะได้เห็นชัด มุมต่อไปก็เป็น 5 ผมกด enter ซ้ำไปจะเป็น 5 คลิกเลือกด้านนี้ คลิกซ้ายเลือกอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเลือก chamfer ใหม่นะ เอ้ย ผมจะกำหนดให้ distance 2 ฝั่งไม่เท่ากันก็ได้ ข้างหนึ่งเป็น 10 อีกข้างหนึ่งผมใส่เลข 5 10 กับ 5 ด้านนี้จะเป็น 10 ด้านนี้จะเป็น 5 เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ผม undo ไปก่อน chamfer ก็จะมีการจอยด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็น yes หลังจากที่เรา chamfer เสร็จปุ๊บ เส้นก็ยังติดกันอยู่ แต่ถ้าเราจอยเป็น no เส้นก็จะแตกออกจากกัน ในส่วนของ bend ตัวนี้นะครับ เป็นการ ต่อเส้นให้มันมีความพิ้วนะครับ อย่างสมมติว่าผมมีเส้นตรงอยู่2เส้น ผมอาจจะใช้วิธี วาดเส้น curve เพื่อจะต่อเส้นเข้าไปหากัน หรือผมจะใช้วิธีให้โปรแกรมวาดให้โดยการเลือกคำสั่ง bend คลิกเลือกคำสั่ง คลิก เส้นตรงเส้น1คลิกเส้นตรงที่2โปรแกรมก็จะวาดเส้นต่อให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดเส้น curve ดูบ้างก็ได้ ผมจะใช้คำสั่ง bend เชื่อมเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ bend เลือก เลือก เส้นแรกเส้นที่2 undo นะครับ เรียก bend ใหม่ bend คลิกเมาส์ซ้าย ที่เส้นแรก คลิกเมาส์ซ้ายที่เส้นที่2 เห็นไหมครับว่าโปรแกรมจะสร้างเส้นเชื่อมให้เป็นเส้นที่มีความผิว สามารถเรียกจุดขึ้นมาดัดเส้นก็ได้ แล้วแต่เราครับ ผมคลิกขวาเพื่อปิดจุด ต่อไปนะครับ จะเป็นคำสั่ง offset ครับ คลิกขวาคำสั่ง offset คลิกซ้ายครับ จะเป็นการขยายหรือว่าหด เส้น เข้าไป หรือออกมา อย่างสมมติว่าผมต้องการขยายขนาดของเส้นรูปทรงหกเหลี่ยม ออกไปอีก 10 มิลลิเมตร จากเส้นเดิมผมใส่ค่าลงไปนะครับ distance 10 มิลลิเมตร ผมสามารถที่จะ ขยายรูปออกไป 10 มิลลิเมตร ลองเรียกเครื่องมือวัดดูนะครับ 10 มิลลิเมตร เห็นไหมครับ หรือว่าผมจะเรียกคำสั่ง offset อีกครั้งหนึ่ง ผม อาจจะลากสังเกตว่าจะมีเส้นกำหนดทิศทางนะครับ ถ้าทิศทางเข้าก็คือการ offset หดเข้ามาข้างใน ผมลบเส้นด้านนอกออกก่อนนะ ผมเลือกคำสั่ง offset อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับว่า ระยะห่างขึ้นอยู่กับผมกำหนด distance ผมกำหนดเป็น 40 มันก็จะห่างมากขึ้น ผมเลือก direction เข้ามาด้านใน ก็จะห่างออกมา ด้านใน กับได้กับทุกรูปทรงครับ สี่เหลี่ยมก็เช่นกัน ผมคลิกขวาเรียกคำสั่งซ้ำ กำหนด distance ไป 20 จะมีเส้นกำหนดทิศทางมา 20 คลิกซ้าย 1 ที รูปดาวเหมือนกันครับ ผมลากออกมานี้ คลิกขวา เลือก offset ผม distance ไป 20 ผมใช้ค่าเดิมนะ ไม่เปลี่ยน ผมคลิกเมาส์ซ้าย ผมจะหดดาวเข้ามาข้างในด้วย ผมคลิกเลือก ผมอันดูหน่อยผม offset คลิกมาด้านใน ปรากฏว่า ผมหดเข้ามามากไป ผมอาจจะลดเหลือสัก 5 ก็ได้ ผมหดเข้ามาสัก 5 เห็นไหมครับ จะห่างออกมาจากกัน ผมขอใช้เครื่องมือตัวนี้วัดเฉียงๆนะ อันนี้เป็นการวัดคร่าวๆนะครับ ประมาณ 5 คำสั่ง offset สามารถนอกจากที่เราจะต้องคีย์ค่าลงไปแล้ว เราสามารถเลือกตัวนี้นะครับ to point โดยการเลือก to point เราไม่ต้องคีย์ตัวเลขลงไป เราสามารถลากเมาส์เข้าออกจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็กดเมาส์ซ้าย เป็นการกำหนดขนาด offset ลงไป เส้นก็เหมือนกันนะครับ ผมขอลบรูปทรงพวกนี้เอาไว้ก่อน เส้นก็เหมือนกัน เส้นเหล่านี้ยังแตกอยู่ เดี๋ยวผมขอคลิกลากเมาส์ซ้ายเลือกเส้นทั้งหมดแล้วก็จอยเส้นเป็นเส้นเดียวกันก่อน ตอนนี้เส้นเป็นเส้นเดียวกันครับ ผมสามารถใช้คำสั่ง offset กับเส้นนี้ก็ได้ ผมเลือก to point เพื่อที่จะไม่ต้องคีย์ค่า distance นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ผม offset เข้าออกได้ นี่ to point โอเค ครับ จบคำสั่ง offset